ลูกค้าเขาบอกว่ารถเขาสภาพป้ายแดง ไม่ต้องขัด แล้วจะตอบลูกค้าว่ายังไงดี
ไม่ขัดแล้วให้ทำอะไรอ่ะ รถออกมาเนี่ยต่อให้เป็นรถป้ายแดงออกจากศูนย์มาครับ ผิวรถมันก็ไม่ได้สวยงามเหมือนกับที่ตาเราเห็นจริงๆนะถ้าเป็นคนที่เคยทำรถจากที่ร้านผมไปเนี่ยไม่ว่าจะเป็นรถใหม่หรือเป็นรถปีเก่าเราก็ต้องขัดปรับสภาพผิวเพื่อให้ผิวรถมีความเรียบเสมอเอาของที่มันเป็นสิ่งสกปรกออกริ้วรอยที่เขาขัดสีรถมาให้ริ้วรอยที่เกิดจากการเช็ดถูมันก็ต้องขัดปรับสภาพผิว ถ้าถามว่าไม่ขัดแล้วลงน้ำยาเลยได้ไหมได้ แต่ไม่รับประกันเรื่องความสวยงาม ไม่รับประกันว่าผิวรถที่มันมีอยู่มันจะเป็นรอยเป็นนู่นเป็นนี่เป็นนั่นแล้วมันจะดีขึ้นหรือมันหายไปนะครับฉะนั้นอยากให้ลูกค้าสร้างความเข้าใจใหม่คือรถเนี่ยจะทำเคลือบแก้วเคลือบเซรามิกเคลือบอะไรก็ช่างถ้ามีการขัดปรับสภาพด้วยนะครับ มันจะดีกว่าที่เราไม่ทำเลยอยากให้เข้าใจว่า 1ขัดปรับสภาพผิวเพื่อให้ได้ความเงางามผิวรถสะอาด 2พอเวลาขัดปรับสภาพไปแล้วเวลาเราลงน้ำยาทาน้ำยาไปแล้วรถจะมีความเงางามสม่ำเสมอ หลังจากนั้นก็ขึ้นอยู่กับคุณดูแลรถโอเคไหม นะครับ เราใช้รถไปอ่ะไม่ใช่ปี2ปีนะ คันนี้23 24ปี ผมใช้มาเนี่ย นะครับฉะนั้น ดูแลรถอย่างที่ถูกอย่างที่ควร มันจะดีต่อคุณแล้วมันก็จะดีต่อเขา โอเคนะครับเช็ดรถต่อ